ผีเสื้อเอ๋ยผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไปตามดอกไม้ ดูดน้ำหวานสำราญใจ สุขกระไรเนาะผีเสื้อแสนงาม สวัสดีจ้าเด็กๆ เด็กๆจ๋าเด็กๆรู้จักดอกไม้แล้วใช่ไหมลูก เด็กๆได้เล่นเกมแยกสีดอกไม้หรือยังคะทำได้ไหมเอ่ย อันนี้ดอกอะไรจำได้ไหมคะ ดาวเรืองใช่ไหมคะ สีเหลือง แล้วอันนี้คือ กล้วยไม้ใช่ไหมลูก สีม่วง มีทองอุไรสีเหลืองด้วย รู้จักดอกไม้กันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเพนจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษสีค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีจานกระดาษ กระดาษสีต่างๆ แล้วก็กรรไกร กาว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะลูก เราจะต้อง นำกระดาษสีมาตัดก่อน วิธีตัดนะคะ พับกระดาษลงไปก่อน แล้วก็นำกรรไกรมา เด็กๆต้องระมัดระวังเวลาใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆ เพราะว่ามันคมมากที่กรรไกรเข้าปากคมเราต้องระวัง ยังไงก็ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้ ได้กลีบดอกไม้แล้วใช่ไหมคะลูก เนี่ยเป็นกลีบแบบนี้นะคะ ตัดมาหลายๆสีเลยนี่ตัดมาแบบนี้ได้เป็นกลีบดอกไม้เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะลูก เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะลูก ก่อนอื่นเราต้องทากาวก่อนนะคะลูก ใช้พู่กันทากาวเนี่ยจุ่มกาวมาทาลงไปบนจานกระดาษ ทาไปตรงขอบของจานกระดาษนะคะเด็กๆ ทาลงไปเลยลูก ทากาวลงไปเลย ทาให้ทั่วจานกระดาษเลย ทาลงไปให้ทั่วเลย ทากาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็จะใช้กลีบดอกไม้ที่เราตัดไว้ เด็กๆชอบสีอะไรก็ติดได้เลยครูเพนจะใช้หลายๆสีเลย สีส้มลงไป สีเหลือง สีฟ้าด้วยดีกว่า เวลาติดกดลงไปที่กาวนะลูกจะได้อยู่ จะได้แน่นๆ สีส้ม สีเหลือง สีชมพูบ้างดีกว่า สีชมพูด้วย แล้วก็สีฟ้า สีฟ้า สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีชมพู สีชมพู ก็สีฟ้า สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีชมพู ติดจนครบเลยเห็นไหมลูก ติดจนครบเลย ติดให้ทั่วจานเลย สวยไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้แสนสวยของเรา เราจะนำดอกไม้ไปทำอะไรดีนะ เอ๊ะครูเพนคิดออกแล้ว ไปทำเป็นกรอบรูปดีกว่า เราก็นำรูปที่เราชอบนะคะลูก ครูเพนมีรูปเหมือนกัน นำรูปที่เราชอบ นะคะ ทากาว ทากาวข้างหลังรูป ทากาวเลยนะลูก แล้วก็แปะลงไป ได้กรอบรูปแสนสวยแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ สวยไหมคะลูก ดอกไม้แสนสวยของเราทำเป็นกรอบรูปก็ได้ค่ะ และเอากรอบรูปนี้ไปติดที่ไหนดีนะ ติดไว้ในห้องของเรานะคะเด็กๆ สวยไหมคะลูก เด็กๆลองทำดูนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดกระดาษให้นะลูก เวลาใช้กรรไกรต้องระมัดระวังนะ ถ้าเด็กๆอยากจะตัดเอง อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปผลงานของลูกส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะลูก ดื่มน้ำเยอะๆ รักษาสุขภาพนะคะ ไปไหนมาไหนสวมแมสด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะลูก บ๊ายบาย